Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ชีวิตที่ไม่หยุดเกิดผล เยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดข้อที่เจ็ด คนที่วางใจในพระยาเวห์ย่อมได้รับพระพร คือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระยาเวห์ เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำ เมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัว เพราะใบของมันคงเขียวอยู่เสมอ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง เพราะมันไม่หยุดที่จะเกิดผล ทุกวันนี้เราดิ้นรนบากบั่นทำงาน เพื่อจะมีชีวิตที่ดี มีความสุขและสุขสบาย แต่ความพยายามของเรานั้นจำกัดและน้อยนิด ที่จะควบคุมสถานการณ์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ทำให้เราผิดหวังในสิ่งที่เราหวังไว้ เกิดความท้อแท้ในการมีชีวิต แต่พระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่ทรงฤทธิ์ใหญ่ยิ่ง พระองค์เชื้อเชิญทุกคนเข้ามาภายใต้พระหัตถ์ของพระองค์ เมื่อเราวางทุกเรื่องในชีวิตไว้กับพระองค์ เราจะไม่ผิดหวังและเสียใจ เพราะชีวิตของผู้ที่วางใจในพระเจ้า จะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ หยั่งรากออกไปข้างลำธาร ใบก็เขียวสด แม้จะมีแสงแดดแห่งชีวิตแรงกล้ามากเพียงใด จิตใจ ความหวัง ความเชื่อ ความรัก ความยินดีของเราก็ไม่เหี่ยวแห้ง แม้จะเกิดความแห้งแล้งขัดสนยากลำบากเพียงใด ชีวิตของเราก็ยังคงแตกหน่อ ออกดอก เกิดผลของพระพรและความสุขอยู่ วันนี้เราอยากมีชีวิตที่เกิดผลแห่งพระพรตลอดทุกเวลา เราต้องเข้ามาพึ่งพิงพระองค์ รักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้าและพี่น้องในพระกายไม่ขาด ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ